นี้นะเราก็จะเห็นความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนนะรวมถึงคนบันเทิงเองก็เหมือนกันมีอะไรที่พอช่วยได้ก็พอจะช่วยนะคะเหมือนสองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้เลยคุณผู้ชมค่ะพี่ท็อปพี่ไทยนั่นเองนะคะเรื่องช่วยเหลือคนเนี่ยขอให้บอกเถอะไปถึงที่ไปทันทีค่ะก็เป็นตัวแทนมูลนิธินะคะร่วมกตัญญูเดินทางไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะก็ได้เข้ามอบเครื่องเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ให้กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมคุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพื่อนำไปให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะใช้ในการตรวจในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นี่แหละพี่ท็อปเนี่ยบอกว่าถึงวินาทีนี้นะอะไรที่พอจะช่วยเหลือสังคมได้เนี่ยหรือว่าได้แบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ได้นะก็จะหาทางช่วยเหลือให้จนถึงที่สุดค่ะ
อืม นะคะ อีกคนหนึ่งเนาะอืม
อ่าอีกคนนึงคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนนี้ก็น่าชื่นชมเหมือนกันนะคะอย่างคุณชมพู่อารยานั่นเอง
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะหยิบยื่นความช่วยเหลือค่ะให้กับทางการแพทย์โดยได้มอบเงินนะจำนวนสองล้านบาทค่ะ
อืม อืมค่ะ
เข้ามูลนิธินะคะรามาธิบดีเงินจำนวนนี้ค่ะมีความตั้งใจว่าจะนำไปซื้อเครื่องไฮโฟลว์ค่ะหรือว่าเครื่องออกซิเจนนั่นแหละเป็นจำนวนเครื่องเออเป็นจำนวนเครื่องนะสิบเครื่องด้วยกัน
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้าค่ะ
อืม
ข้อมูลนี้นะทางผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัวของเธอก็ได้ลงเอาไว้ใน ไอ จี นะคะแต่ว่าจะดูจากรูปนะคุณแม่ชมก็ไม่ได้ไปนะคะเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างและการส่งใจไปแบบนี้นะคะก็ถือชื่นชมค่ะ
อ๋อแต่ชื่อชัดเจนเนาะ ป้ายชื่ออืม ค่ะ อืม อ่ะ คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ มาแบบแพ็คคู่ค่ะ สำหรับคู่รักหมากปริญ แล้วก็คิมเบอรี่ค่ะ ขอร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ด้วยการส่งหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์เจลค่ะ อย่างที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชม
อืม
ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ แล้วยังร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ ทีมแพทย์พยาบาลและก็บุคลากรทุกวันพุธตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ และยังชวนกันไปบริจาคเลือดด้วยนะคะ ก็คือเป็นการบริจาคที่สภากาชาดไทย ที่หน่วยรับบริจาคโลหิต ศูนย์การค้า ดิเอ็มโพเรียมนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบตอนนี้ขาดแคลนเลือดอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใครตอนนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็สะดวกที่จะออกไปข้างนอกนะคะ
อืม
ก็ไปบริจาคเลือดได้ที่สภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งนางเอกที่ออกมาร่วมด้วยช่วยเหลือก็คือแมทภีรนีย์ค่ะแต่เธอคนนี้มาในรูปแบบของแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ โอ
กาดอกจันเอาไว้เลยว่าเป็นมือใหม่
้
อา
นะคะ ไม่เคยขายของแบบนี้มาก่อนค่ะ
ไลฟ์สด
ค่ะ
ค่ะ
ก็จับกลุ่มกับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะไลฟ์ผ่าน
แค่ลายๆเนาะ
Facebook Modern is Happy ค่ะ
อืม
ขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อระดมทุนไปช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเสื้อผ้าของแมทเองด้วยนะ
อา
แล้วคือของแพงๆของดีๆทั้งนั้นแต่เอามาขายในราคาถูกมากเออ
อ๋อ
เสียดายเมื่อวาน
อืม
ใช่
น่ะเข้าไปไม่ทันน่ะเชอรี่
ซี เอฟไม่ทันแต่บอกเลยว่า
อืม
โอ้
ลีลาการเป็นนักแสดงของแมทเนี่ยผ่านมาหลายบทบาทแล้วนะได้เห็นกันบ่อย
นี่อ่ะตัวนี้สวย ค่ะ
มาดูการสวมบทบาทแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ของแมทกันหน่อยค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
ชอบตัวนี้ช่วยซื้อนะคะ ราคา สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือแบบวิบวับคือเป็นเลื่อมอย่างนี้น่ารักมาก แต่คือแบบใส่ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกรู้สึกไปเองว่ามันโป๊แต่ความจริงอ่ะมันไม่ได้สั้น มันก็จะเหนือเข่าประมาณนี้นะคะ นี่มาที่ชุดนี้น่ารักมากเลย เราซื้อมายังไม่ได้ใส่เหมือนกันคือ ไม่มีไซส์ free size เพราะทุกอย่างเป็นยางยืดค่ะแม่ นี่ เป็นยางยืดเลยค่ะ เอวได้ยืดยืดอกได้ยืดยืดไปเลย เป็นไง feel แม่ค้าเริ่มมาแล้วนะด้านหลังเอาใส่ผิดเหรอ นี่ทุกคนอันเนี้ยคือด้านหลังส่วนอันเนี้ยคือด้านหน้าเห็นไหมเวลาเราเดินไปไหนเราก็จะแบบอย่างนี้เห็นไหม
โ
เอ็นดู
เอ็นดูไหมคะ
ถ
น่ารักอ่ะ
เออต้องเข้าใจนะมือใหม่หัดขายจริงๆคุณผู้ชมแต่ด้วยความว่าเอออยากจะช่วยจริงๆก็คือโละตู้ของตัวเองนี่แหละเสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงๆทั้งนั้นแหละเอามา
เออ ค่ะตั้งใจ ค่ะ โอ
ค่ะ
ขายตัวละร้อ้ยสองร้อยนะ
ค่ะ
พอเริ่มขายคล่องปุ๊บเริ่มสนุกไง
อืม
อา
เริ่มมาแล้วกำลังใจเริ่มมีแล้วแล้วเขา
เออ
<laughs>
บอก
เออ
ดีค่ะ
เลยนะคุณผู้ชมขายไปปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตัวละร้อยสองร้อยเนี่ยได้ไปเป็นหมื่นนะ
โอ้โ
โอ
แล้วก็เห็นบอ้กว่ายอดเงินที่ได้ทั้งหมดนี่นะคะก็คือจะเอาไปบริจาคทั้งหมดเลยแต่ก็มีการปรึกษากับเพื่อนๆก่อนว่า
ห ค่ะ อืม ค่ะ
จะเอาไปบริจาคส่งต่อให้กับที่ไหนเดี๋ยวมีการพิจารณากันอีกทีนะคะโอ้โหสุด
อืม
โอ้
ยอดทุกคนเลยนะคะ
ใช
น่ารัก่อะแต่ว่าต้องให้อภัยนะแม่ค้ามือใหม่ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยอาจจะ
อืม เออ
เออ
สับสนนิดนึง
แต่คราวหน้าช่วยบอกนิดนึงได้ไหมว่าจะ
ค่ะ
เออ
ขายอีกเมื่อไหร่จะได้ไป ซี เอฟ ทัน
ถูกต้อง
อยากเอฟเสื้อผ้าดีๆนั่นเลยอะ
ใช่ค่ะ
จริงนะคะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะเช่น